Safe.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จะพาเดินไปดูทะเลค่ะ ไปดูทะเล Piha beach นะคะ ใกล้ๆ อากาศเย็นๆ โอ้ได้ยินเสียงทะเลแล้ว
Young.
ฮะ
Young.
ยังเหรอ
<laughs> Not yet.
Not yet.
<laughs>
โอเค
Ooh.
ไปชมกันเลยค่ะ มีดอกไม้สวยๆ ไปดูกันเลย
Black sand.
นี่ เป็นทางขึ้น เป็นทรายสีดำนะคะ
Right Right down. Right down.
They have a earthquake เหรอ darling before or what
No.
volcano
Volcano, I don't know. Don't know around here. I think just uh,
maybe
erosion from the sea.
why they back อ่ะ
Uh, it's always been black, black sand.
Or they be เป็น volcano before ใช่ไหม
Coast. No. Maybe millions and millions of years ago, I'm not sure.
อ่า อืม เป็นทรายสีดำ
Not volcanic, I think.
แทนแทนแทนแท
Wow.
น
That.
ทะเล ว้าว โอเค บรรยากาศธรรมชาติมาก ๆ เลย ว้าว
Right up the top. That's where we came down. We came down from up there.
อ๋อ
Rose from behind it.
ทะเล ไม่มีคนเลยค่ะ วันนี้วันธรรมดานะคะ ทะเลตรงนี้จะคลื่นแรงค่ะ เขาจะมาฝึกเล่น surf ตรงนี้เยอะ นั้นมีคนหนึ่งเล่น surf ตรงนู้น ทรายสีดำ ถ้า summer คนจะเยอะนิดนึงค่ะ อ่า คลื่นตรงนู้น อือ
Water sitting out there out that side.
แล้วซ้ายคานใช่ไหม
No, it's all water there.
ชอบรูปตรงนี้ค่ะ คลาสสิกมาก
Beautiful. Really is a beautiful beach. You see the water coming there. The tide's in. The tide's out, you can, but not tonight. Beautiful, this part of the beach.
Yeah.
See, not narrow, you can't get across anywhere. I don't think. No.
ว้าว
Some people <laughs> people on the beach. Not many people on the beach. Oh. Wow, look at that, darling.
อืม เนี่ย
Beautiful. Wow. Look at the water out there, break.
ชอบโตะชอบตรงเนี้ย คลาสสิกมากเลย เป็นไอไอ เป็นหมอกหมอก
It's lovely sitting.
ให้ดูรอบๆ ทรายสีดำ อันนี้แสงได้ สวย อันนี้ย้อนแสง <laughs> ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ ยินเสียงทะเลเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์ให้กำลังใจพี่แอนดาค่ะ ค่ะ พี่แอนดาจะกลับไปเยี่ยมให้กำลังใจเพื่อนๆ เช่นกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ปุ่มแดงๆด้านล่างเลยค่ะ คลิปนี้ไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ แวริง บ๊ายบาย
Bye bye สวัสดีครับ
<laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้าเด้อ ไปก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า